ปีใหม่ไทย
เชิญชวนก่อน
นะ
ใครถามมาเอ่ย
บูลลี่เหรอ ไม่เอาก็สวยไง
เริ่มเลยไหมคะพี่พี่คะ เริ่มเลยค่ะ สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
กว่าจะออกมาเป็นละครเรื่องนี้
ครับ
พี่หนุ่มเล่าโดยสังเขปคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
คือก็เป็นเรื่อง บาปอยุติธรรมนะครับก็คือเป็นเรื่องของความ เขาเรียกอะไรการ เรื่องคดีที่มันมีความ พลิกผันกันในเรื่องนะครับผม จริงๆเรื่องนี้ก็เราได้ บทกับเรื่องมาจากของตุรกีแล้วก็มาดัดแปลงเพื่อจะมาเป็นละครไทย
เรื่องราวมันเป็นยังไงคะทั้งสี่คนจะต้องมาเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันบ้างคะ
เดี๋ยวทุกคนก็ต้อง <laughs> เล่าใจ
ก็คือ
เล่าใจยาวเลยนะ
จุดเริ่มต้นมันก็เหมือนกับก็ตามชื่อเรื่องเลย
ครับตามชื่อจริงๆอะชื่อเรื่องมันเป๊ะเลยเนาะ
ใช่ก็คือความไม่ยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นกับตัวละครตัวหนึ่ง แต่ว่าเขาเลือกที่จะ ลบล้างความไม่ยุติธรรมนั้นนะด้วยการแก้แค้นในวิธีที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องแต่ว่าเขาคิดว่ามันคือสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำเพื่อชำระล้างสิ่งที่ค้างใจเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาก็มีเหตุผลในการที่เขาคิดที่จะทำแบบนี้
เริ่มจากพี่บอยก่อนเลยก็ได้รับบทเป็นใครแล้วก็ character จะประมาณไหนคะพอดูแล้วก็น่าจะมีความ
ในเรื่องผมรับบทเป็นชิตตะวันครับชิตตะวันก็เป็น นักเรียนแพทย์ที่กำลังจะเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มารู้ว่าแฟนของเขาก็คือโยเกิร์ตน้ำทิพย์เนี่ย ตั้งท้องก็เหมือนเราก็กำลังจะมีครอบครัวด้วยกันกำลังจะมีลูกด้วยกันจนวันหนึ่งก็เกิดพลิกผัน ก็คือเรากลายเป็นผู้ต้องหา ที่โดนตัดสินประหารชีวิตในข้อหาที่ฆ่าพ่อของโยเกิร์ตนี่แหละครับด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วก็ต้องไปติดคุกครับจนครับแต่ว่าความจริงพอต้นเรื่องเนี่ย จีน่าก็คือนางเอกเป็นทนายจบใหม่เนี่ยก็คือมาช่วยเราออกจากคุกเลยด้วยเหตุผลบางอย่างเหมือนกันซึ่งเราก็ยังเล่าไม่ได้อีก
ว่า
นะครับผมว่ามันทำไม
ทำไมเขาถึงมาช่วย
ว่าทำไม
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราแบบ spoil ยากนิดนึงเพราะถ้าพูดปุ๊บก็คือแบบมันจะขาดอรรถรสไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจีน่าเป็นตัวละครที่มาช่วยผมด้วยเหตุผลที่จำเป็นมากๆสำหรับการดำเนินเรื่องนี้
อืม
ครับผมให้ผมออกมาจากคุกแล้วผมก็มาตามล้างแค้นคนที่ทำให้ผมต้องติดคุกครับ
ค่ะอ่ะพี่จีน่าบ้างค่ะ
ค่ะก็เล่นเป็นทนายปลายฝนค่ะเป็นทนาย
พอแค่นี้จบเดี๋ยวคนรู้
โอเคค่ะโอเคตอนนี้จบแล้วนะคะ
ยังไม่ได้พูดเลยพี่
<laughs> เล่นเป็นทนายปลายฝนค่ะเป็นทนายจบใหม่แล้วก็ อย่างที่พี่บอยบอกไปว่า
ครับ
ต้องมี เรื่องราวที่จะต้องไปช่วยพี่บอยให้ออกมาให้ได้ก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นปมข้างในใจเราตอนเด็กๆละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับแล้วก็แต่ว่าความจริงแล้วว่าตอนที่มี คนเห็น casting cast ละครออกมาว่าผมกับจีน่าหลายคนก็มีคำถามว่าผมกับจีน่าอายุต่างกันเกินไปหรือ
อืม
ต่างกันมาก
เปล่าหรือว่า
ใช
ไป
ใช่
่
มาก
หรือว่าจีน่าเอามากเหรอ
น้อง
หรือว่าจีน่าอย่างเงี้ยคืออาจจะมีคนบอกว่าจีน่าจะเด็กไปไหมสำหรับบทท่นายแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าอันนี้เป็นการ
ใช ใช่
cast ที่ตรงตามอายุมากที่สุด
ที่ต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องตามนี้อายุจริงๆอ่ะในตัวแสดงอ่ะอายุเกือบจะถูกต้องเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
ใช่
ถูกต้องเลยครับ
ใช่ครับก็คือตอนที่ของผมอะในเรื่องเนี่ย part อดีตนะครับเป็นตอนที่เป็นหมอเกือบจบก็คืออายุ23 24
ครับ
อืม
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นปัจจุบันอะคือเป็นผ่านมา11ปี
อ่า
ก็ตรงตามอายุพอดีจีน่าก็เป็นตามอายุเหมือนกันครับจบใหม่
ใช่
ค่ะอ่ะพี่โยเกิร์ตบ้างค่ะ
โยเกิร์ตนะคะเล่นเป็นน้ำทิพย์ค่ะ11 ปีที่แล้ว
อายุก็ตามนี้เลย
แรงอีกแล้ว 11 ปีที่แล้วค่ะอดีตย้อนกลับไป 11 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นแฟนกับคุณชิตวานกำลังจะมีลูกตั้งท้องสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกิดเหตุการณ์คุณพ่อโดนฆาตกรรมเสียชีวิตแล้วเราก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่า
ครับ
อืม
ก็เลยทำให้เลิกลากันไปคือเข้าใจจริงๆว่าเขาเป็นคนฆ่าเลิกลากันไปแล้วก็ได้มา
อืม
หืม
แต่งงานกับเพื่อนอีกคนนึงในเรื่องก็คือคทาเพชร
อืม
ครับ
แต่ก็อยู่กันด้วยความแบบว่าขมๆอะเนาะไม่ได้แบบไม่ได้รักกันมากอยู่ด้วยเหมือนความจำเป็นที่ต้องเอาตัวรอดณตอนนั้นอะไรอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ยก็คบกับเขามาตลอดเวลา11 ปีพอวันหนึ่งรู้ว่าชิตวันเนี่ยโดนปล่อยออกจากคุกแล้วนะจริงๆ
ครับ
กลับมา
ชิตวันเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อเราไม่ได้ผิดเรื่องราวก็เลย
ความสวยก็เกิด
ยุ่งยากแหละ
<laughs> ยุ่งยาก
อ่า อ่ะพี่บอมบ้างค่ะอายุตรงไหมคะ เขาบอกว่าอายุตรงกัน
ก็
อ่ะ
ไล่ๆนี้แหละประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละใช่ครับ
ก็ประมาณนี้แหละคือบวกลบมันไม่ได้แบบว่ามากเท่าไหร่ก็ตามวัยอะไรอย่างนี้ก็บอมพนินนะครับรับบทคทาเพชรครับ11
ครับ
ปีก่อนก็คือมีปัญหาในชีวิตเลยทำให้ต้องกระทำการบางอย่างลงไปนะฮะทำให้เกิดความวุ่นวายสับสนในเรื่องเกิดขึ้น
ความจริงแล้วจุดเริ่มต้นมาจากคนนี้
ครับ
มาจากคนนี้ครับ
ครับ ครับแต่จะไม่บอกว่าทำอะไรนะแต่คือกระทำการบางอย่างที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
อืม
ครับก็อย่างที่พี่โยบอกเลยว่ามันก็ทำให้ทุกอย่างแบบมันวุ่นวายเกิดขึ้นไปติดคุกกว่าจะ ทำอะไรบางอย่างให้ออกมาได้การแก้แค้นมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
แต่ความจริงจาก teaser ที่ทุกคนเห็นก็คงรู้แหละว่าผมกับตัวบอมอ่ะมีความบาดหมางกันแน่นอนความจริงเขาก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังอ่ะที่ทำให้ชีวิตผมเป็นแบบนี้แล้วก็ผมก็ต้องตามออกมาว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนี้จนความจริงแล้วจาก teaser คนก็เดาได้แหละว่าเฮ้ยผมรู้ว่าเขาอ่ะเป็นคนอยู่เบื้องหลังนะ
อืม
แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปปูฟหรือพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนทำแต่ความจริงมันมีเรื่องอะไร
อืม
เบื้องหลังมากกว่านี้
มากมาย มากกว่านั้นอีกเยอะเลยที่แบบเรา spoil แล้วมันจะไม่สนุกเลยครับ
อืมเรื่องนี้บอกว่าทุกคนเนี่ยเหมือนแบบพลิก
จริงๆ
character จริงๆเพราะอย่างพี่บอยใน teaser ก็เห็นแล้วว่าต้องเป็นนักโทษ
ครับ
มันต้องแบบว่า inner ของการแสดงหรือว่าการต้องเปลี่ยน เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ย
ฮะ
มัน
ความจริงแล้วก่อนที่มาเล่นละครเรื่องนี้ผมอะเคยคุยกับพี่หนุ่มไว้ว่า ความจริงหลังจากเล่นกับพี่หนุ่มก็หลายปีมาก
ค่ะ
แล้วก็เคยคุยกับพี่หนุ่มว่า ถ้าเกิดว่ามีละครที่แบบบทแบบ มันบทยากๆแบบว่าดราม่าหนักๆอะไรเงี้ย
จีบไว้แล้ว
แบบว่า ผมขอไว้ใช่
จีบ
สมใจเลยค่ะเรื่องนี้
โอ้โหเรื่องนี้คือแบบ
สมใจไหมสมใจเลยไหมสมใจไหม
สมใจเลย
สมใจมาก
เต็มเหนียวไหม
เข้มข้นทุกฉากลำบากทุกซีน คือเหนื่อยเหนื่อยเป็นละครที่แบบผมว่าเหนื่อยทั้งเรื่องของ ตัว mood ของละครด้วยเนาะ
อ่าฮะ
location แล้วก็ที่เหนื่อยสุดก็คือเหนื่อยของการทำงานที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นี่แหละเพราะว่าคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่แอลเขาก็ผู้กำกับอะครับก็เป็นสายดราม่าแล้วเขาก็จะไม่ปล่อยเลยเข้มข้นมาก
อ่าฮะ
คือไม่ปล่อยตรงนี้ที่นี้หมายถึงว่าถ้าไม่ตรงตามที่พี่แอลเขาอยากได้อะ ก็คือจะไม่ผ่านอะต่อให้แบบขาดไปนิดเดียวก็คือจะไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดราม่าหนักมากๆแล้วก็
เอาใหม่
เราได้เปลี่ยนเราได้เรียนรู้หลายอย่างจากพี่แอลเยอะมากแล้วก็ได้เปลี่ยน character อะไรที่เคยทำในละครเรื่องที่มันผ่านมาก็จะคือจะไม่ได้เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ก็เหมือนกับได้เป็นตัวละครใหม่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ยินว่าเบื้องหลังถึงกันแบบเสียน้ำตากันก็เยอะ
เสียน้ำตาคือคนนี้
หมายถึงในเรื่องหรือว่านอกเรื่องหรือเปล่านะ
แต่ถ้าเกิดว่าเสียกำลังใจก็คือทุกคน
มันขนาดนั้นเลยนะ
คุณเสียน้ำตา
ค่ะ
ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยเสียน้ำตาอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ เอาจริงๆ คือด้วย character ของตัวปลายฝนเองอะค่ะมัน เป็นผู้หญิงที่มีความแบบ มุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนเก่งแบบ ฉลาดแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ด้วยบุคลิกทนายด้วย
บุคลิกทนายด้วยค่ะและด้วยความที่สภาพเราตอนนี้ก็คือแบบงองงแงงแงงงองแงงแงงแบบนี้พอไปได้รับบทปลายฝนเนี่ยมันก็เลยมีความยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ กดดันตัวเองกลายเป็นว่ากดดันตัวเองแบบว่าเฮ้ยตายละฉันจะทำได้ไม่ดีหรือเปล่านะหรือว่ามันจะออกมาไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือพี่บอยก็เอาจริงๆพี่บอยก็คอยให้กำลังใจหนูตลอดนะ
ใช่ช่วงแรกๆอ่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเขาแบบ ก็ยังจับตัวละครความจริงก็เป็นทุกคนแหละมาใหม่แต่ว่าจีน่าจะใหม่สุดหน่อยในเรื่องนี้ก็จะแบบ
ใช่มันใหม่มากๆเลย ใช่ค่ะ
จับตัวละครเยอะหน่อยแล้วก็เห็นว่าเขาอ่ะ ก็โดนกระหน่ำเยอะอ่ะเอาจริงๆพอกลับบ้านเราก็จะมีพิมพ์ไปบอกว่าแบบให้กำลังใจเขานะกลัวเขาแบบจะพังไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หลังๆคือพี่บอยคือให้กำลังใจตัวเอง
อันนี้ช่วงแรกที่รู้สึกว่าอ่ะให้กำลังใจน้องหน่อยก็ส่งไปบอกว่าจีน่าอย่างนี้นะแบบว่าโอเคแล้วต้องอย่างนี้อย่างนี้จีน่าก็คือไม่ตอบแต่ส่งกลับมาด้วยหน้าตัวเองที่มีน้ำตาไหลอยู่ ส่งลูกกลับมา หน้า อะไร
โอเคอยู่
ใช่แต่ช่วงหลังก็คือผมก็จะไปขอกำลังใจจากพวกโยเกิร์ตแล้วก็บอมปรึกษากันเฮ้ยบอมเป็นยังไงบ้าง
คนอื่นบ้าง
อะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะฝั่งพี่โยพี่บอมนะคะมีเสียน้ำตาอะไรกันบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ เสียน้ำตาไหม
เสียน้ำตาไหมพี่โยนี่เออ
ของโยเป็นเสียน้ำตาในเรื่องมากกว่า
ในเรื่องเยอะมากเยอะมาก
เพราะในเรื่องโยแทบจะไม่เห็นรอยยิ้มของโยในเรื่องเลย
อ่าค่ะ
ฉากยิ้มของโยในเรื่องมีประมาณห้า
จะมีนับได้เลยนะว่ามี ห้าซีนประมาณทักห้าซีนเนาะ
ฉาก ห้าซีนค่ะ
ที่ได้ยิ้มนอกนั้นจะไม่ได้
ใช
ความจริงเป็นตั่
ยิ้มเลย
ค่ะ
วละครที่น่าสงสารที่สุดอีกตัว
น่า
ใช่
หนึ่งนะในเรื่องนี้
สงสารมาก
อืม
ใช่
คือโยห่างหายจากหน้าจอไปประมาณปีกว่าเพราะว่าอยากรับบทที่แตกต่าง
อือฮึ
เรื่องเนี้ยก็คือเป็นบทที่แตกต่างจากที่เคยเล่นมาก่อนอันนี้อาจจะเคยเห็นแบบ ในรับบทที่แบบแสดงออกอารมณ์ที่รุนแรงชัดเจน แบบเขาเรียกอะไรนะร้ายๆแบบนั้นเลยแต่เรื่องนี้ก็
ร้ายก็ร้ายเลย
ใช่อย่างเรื่องนี้ก็คือจะพลิกจะเป็นเก็บเก็บโกรธเป็นสีเทาๆจะเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกเก็บไว้ในใจอย่างเช่นตอนที่คบกับเขามา11ปีเนี่ยก็คือมีความในใจมีความเก็บกดมาตลอดระยะเวลา11ปีที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
อืม
ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็พลิกไปอีกแบบหนึ่งของโยเลยค่ะ
ค่ะพี่บอมล่ะคะเพราะเอาแค่โปสเตอร์ข้างหลังหรือ
อืม
teaser แรกก็คือเห็นเลยว่าแบบ
ไม่แป๊บนึงคือไม่เข้าใจหนึ่งอย่างทำไมต้องเอาตอนมีหนวดมีเขาด้วยอะ
เปิดตัวเลย
ดูดุดันไงดุดันดุดัน
แต่มีหนวดนี่คือเป็นพระอดีตนะใช่ไหม
อดีตโอ้โห
เออ ก็รู้ว่าเป็นคนดี เออ
อะไรนะ
ดูก็รู้ว่าเป็นคนดี
ดูก็รู้เป็นคนดี
เออ
เชื่อถืออะไรไม่ได้เลย เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
บอกว่าแบบเรื่องนี้เหมือนพลิกมันร้ายเลย
อ๋อ จริงเหรอ
จริง
ผมเล่นเป็นคนดี
จริงเหรอ
ใครบอกผมร้าย
อ้าวใน teaser นั้นก็คือดีเหรอ
<laughs> นั่นดีแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าทำอะไรในเรื่องเนาะแต่เมื่อกี้ถามถึงเรื่องดราม่าใช่ไหมก็ มันก็เหนื่อยทุกคนแหละเอออย่าง
คนนี้เสียน้ำตาแต่คนนี้เสียเหงื่อทำไมครับทำไมคุณเสียเหงื่อทำไม
โอ้โห คือ เออฮะ
เออ
เสียงอะไรวะพี่
ที่เวลากลับบ้านเวลากลับบ้าน
อ๋อ <laughs> คือบางทีอ่ะด้วยความเนื้อเรื่องเนี้ยเวลาถ่ายคือเนื้อเรื่องมันเข้มข้นคือทุกฉากมันยากจริงๆแล้วบางทีอ่ะผมอ่ะเป็นคนที่ถ้าเกิดเก็บความเครียดไปอ่ะแล้วถ้าเกิดไปนอนอ่ะผมจะนอนแล้วแบบตึงตื่นมาจะไม่สบายตัวสมมติเลิกกอง4
วิ่ง
ทุ่ม
อืม
ผมจะบอกผู้ช่วยก่อนถึงคอนโดบอกว่าเฮ้ยผู้ช่วยที่ถอยทอยไปฝากกระเป๋าไว้ที่ยามเลยนะแล้วก็จอดตรงนี้ ผมก็จะวิ่ง กลับบ้านคอนโดครับ
แข็งแรงมาก
วิ่งเอาออกเอาออก
ไม่ได้เอาออกคือวิ่งแล้วก็บางทีก็ตะโกนอ้าอะไรแบบต้องละลายทิ้งอ่ะไม่งั้นมันตึงหัวมากเลยอ่ะ
ใช่ แต่เรื่องเนี้ยเป็นจริงๆผมอ่ะพอ สมมติว่าเลิกกองอ่ะขึ้นรถปุ๊บอะผมอะหลายที่แบบหลายครั้งอะทีมงานจะเห็นผมนั่งอยู่รถเฉยๆคือผมยังไม่กลับบ้านเพราะว่าผมจะนั่งทบทวนว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมบ้าง
เออ
ตัวละครผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเอาออกยากจริงๆในเรื่องเนี้ยมันเพราะว่าแต่ละฉากมันก็หนักแล้วก็ยากจริงๆอะไรเงี้ยใช่
ครับ ใช่ใช่ใช่
มัน มูดความหนักความยากมันประมาณไหนคะอาจจะต้องแบบอธิบายให้แฟนๆเข้าใจหน่อยเพราะว่าหนึ่งคือมันยังไม่เห็นภาพสองคือความซับซ้อนที่มันทำให้นักแสดงถึงกับเครียดหรือว่าแบบ
อืม
โหมันต้องทำการบ้านกันเยอะๆเนี่ยมัน
คือ คือจริงๆด้วยการเขียนบทดีกว่าการเขียนบทการเล่าเรื่องของที่ผมบอกอะคือจริงๆมันเป็นอีกวิธีหนึ่งของคนเขียนบทอีกอันหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็น เนื้อเรื่องจริงๆที่เราไปเอามาอะไรเงี้ยนะแล้วก็ตัวแสดงมันจะซับซ้อนพอสมควร มันมีพัฒนาการของมันแต่ละคน
ฮะ
อืม
แต่ละคนมันจะมีพัฒนาการเปลี่ยนได้เห็นว่า ในตอนนี้เป็นยังไงแล้วพอเรื่องมันเกิดขึ้นอ่ะ การพัฒนาของตัวละครอ่ะมันก็จะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ตามเรื่องที่มันเดินเรื่องอยู่ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วประจวบกับที่พี่แอลก็คือเรื่องนี้คือจริงๆบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้ชายกำกับอ่ะมันจะเป็นอีกโทนหนึ่งเลย
ครับ ฮะ
มันจะเป็นแบบบู๊ล้างผลาญแน่ๆ
อืม
แต่พอมันเป็นอารมณ์กับ ความ การบู๊หรือการที่จะต้องมีการแก้แค้นที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยทั้งสองอย่าง พี่แอฟพยายามที่จะจับให้มันทุกอย่างเนี่ยมันไปด้วยกัน balance ไปด้วยกันได้ฉะนั้นอะอารมณ์มันก็จะนำในส่วนของ action ด้วยในส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่แอฟเขาก็ทำงานมาเยอะมาก
ฮะ ใช่
เยอะมากคือเขาจะจับชัดเจนว่าตัวแสดงตัวนี้ ต้องเล่นอย่างนี้
อ่า
และก็ต้องเล่นแบบนี้ให้ได้
อืม
อ่า
ต้องให้ได้ด้วยนะ
ซึ่งพี่หนุ่มก็คือแบบเวลาพี่หนุ่มไปกองเกือบไป
ใช่ค่ะ
ไปไปไป
ทุกคิว
ค่ะ
ไปทุกคิวแล้วก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ทุกคิวแต่คือพี่หนุ่มก็จะไม่พูดอะไรเลย
ครับ ไม่เพราะว่า
ก็คือตรงบรรยากาศการทำงานก็คือพี่แอลก็จะแบบว่า แบบมาดุเดือดมากนักแสดงก็ดูเดือดแต่ว่าหันตัดภาพกลับไปที่พี่หนุ่มก็
เฮ้ยคนดูสนุกสนาน
ไม่แต่จริงๆนะเพราะว่าพี่พอถึงแล้วมีความรู้สึกว่าคิดถูกที่เอาพี่เอามาทำ
ค่ะ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าที่จะเป็นผู้กำกับผู้หญิง
อืม
อืม
แต่พอพี่อ่ะพอมามีความรู้สึกว่าพอพี่เอาพี่เอามาจับเพราะมันมีความยิ่งตอนนี้พี่ตัดดูพี่มีความรู้สึกว่าความ
เพราะว่า
balance ระหว่าง อารมณ์ตัวแสดงและแสดงทั้งหมดอ่ะมันเข้าถึงได้หมดกับคนดูแล้วกับการบู๊หรืออะไรซึ่งมัน ไม่โดด ไปกว่า ละครอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าเออถูกต้องแล้วก็ทุกคนอ่ะอารมณ์ทุกคนอ่ะคือมันแล้วอารมณ์มันจะไม่เหมือนกันหมดเลยนะแต่ละคน
กำลังดี
ใช่
คือการเล่นของแต่ละคนอ่ะมันคือบทมันด้วยความที่มัน ไม่ซ้ำกันอ่ะเนาะมันมี
ครับ character ของใครของมัน
character ของมันชัดเจนมากอะไรเงี้ยครับ
ใช่อย่างถ้าถามว่าของผมมันหนักยังไงก็คือ
มัน
เปิดหัวมาทุกคนเห็นแล้ว teaser เห็นว่าผมติดคุกมาแล้วก็
อ่า
11 ปีในคุกผมหนักแค่ไหนผมตามมาเพื่อล้างแค้นแต่ปรากฏว่าไอ้ตอนที่ผมตามเพื่อล้างแค้นโดยที่ดึงเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ผมดันถลำลึกลงไปอีกชีวิตผมมันดันแย่ลงไปอีก
อืม
อืม
ไอ้การที่ผมต้องการแก้แค้นเนี่ยมันทำให้ชีวิตผมพังมากขึ้นไปอีก
อืม
แต่ว่าไอ้การที่พังปุ๊บมันกลับเป็นแรงขับเคลื่อนที่ผมต้องแก้แค้นหนักขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
อืม อืม
หนักหนักไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือตัวนี้เขาเพื่อที่ตัวไปช่วยก็คิดว่าแค่ไปช่วยจบฉัน
อืม
ใช่
หมดแล้วปัญหาฉันจบแล้วแต่ที่ไหนได้ไอ้ที่ช่วยมันคือปัญหาตัวเองอีก
จุดเริ่มต้นอีก
ใช่
ถูกต้องอะไรเงี้ยหรือนี่เหมือนกันก็พอผลท้ายอ้าว
คือการที่เขาไปช่วยเนี่ย ทำให้เขาซวย
ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วฉันก็มีชีวิตคู่ของฉันใหม่ต่อไปแล้วแต่พอออกมา11ปีผ่านไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอีกแล้วไม่ใช่อ้าวทุกอย่างที่เราฉัน11ปีที่แล้วมันปัญหามันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่ฉันโดนโกหกมาตลอดเวลาหรืออะไรมากับคนที่ไม่คิดว่าฉันจะรักเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องพัวพันกันอะไรเงี้ยครับ
โยพอจะอธิบายให้เห็นภาพได้เมื่อกี้เหมือนพี่ถามว่าพอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมว่ามันเครียดหรือมันหนักยังไงอย่างตัวโยเนี่ยปกติเวลาถ่ายละครเรื่องอื่นนะคะพี่หนุ่มก็จะมีการแบบถ่ายอยู่ในกองถ่ายรูปเล่น
อ่าฮะ เรนนี่นะต้องมีใช่
IG ลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยถ้าลองถ่ายกลับไปดูเรื่องนี้จะไม่ค่อยมีภาพบรรยากาศการ
เจอพี่นิดนึง
สตอรี่ค่อนข้างน้อย
ทำงาน
เออ
story ก็ไม่ลง IG ก็ไม่ลงเพราะมันเครียดเหมือนเราเครียดกับบทแล้วเราอยากจะเหมือน keep character
ใช่
เออ
จนเพื่อนๆบางคนสงสัยว่านี่ไม่ถ่ายละครเหรอไปเที่ยวแต่ทะเลเหรอ
ใช่
เออเออ
ไม่เคยเห็นรูปทำงานเลยเพราะเราแบบเรา เวลาว่างของเราอ่ะเราก็จะอยู่กับบททบทวนบทหรือไม่ก็พักผ่อนแอบนอนหลับในกองอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยแบบเอ้ย
ครับ
จับมือถือน้อยจับมือถือน้อยใช่ใช่
เวลาว่างก็แบบอ่ะมาเล่นกันเออมาเล่นกันอะไรเงี้ยเหมือนทุกคนพยายามจะทำการบ้านอยู่กับ character keep character ในขณะที่แบบอยู่ในกองให้ได้มากที่สุด
อืม
เออได้ยินมาเหมือนกันว่าไม่ค่อยคุยเล่นกันเลยเพราะ
ใช่
ไม่ค่อย
แต่ละคนต้องแบบจดจ่ออยู่กับ
พี่
ไม่แต่ไม่ได้
สิ่ง
เห็นนั้น
ว่าไม่สนิทกันนะแต่ว่า
ใช่
เออ
แค่มันไม่มี
พี่ดูในมอนิเตอร์อะเพราะทุกคนสมมติว่าทำกล้องเกิดพอสมมติลืมบทนะเห็นไหมล่ะได้ลืมบทกันสิ
เออ
นี่มันลืมบทปุ๊บนั่งเงียบอะทุกคนเงียบเครียดเครียดทุกคนจะเครียดหมดเลยอะแล้วก็เออดูเดี๋ยวดูซิมันจะเป็นยังไงดูซิจะเป็นยังไง
<laughs>
ไม่มีใครหัวเราะเลยสักคนหนึ่ง
คือแต่ผมว่าไอ้เรื่องเนี้ยการลืมบทอ่ะมันไม่ได้เป็นจุดสำคัญมากเท่ากับการที่เราเข้าใจตัวละครผิดนะ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
อันนี้จะโดนแบบวอมาแล้วปังมันโดนยิง
ใช่ใช่
<laughs>
ปังโดนยิงปืนใช่
โดนยิงไปหนึ่งที
แต่นี้ความสนุกความน่าติดตามค่ะคือเดี๋ยวแฟนๆฟังแล้วแบบหูยมันจะแบบดูแล้วเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ทีนี้แน่นอนว่าในความสนุกแบบความดราม่าแบบบาปอยุติธรรมอ่ะมันจะต้องมีอะไรให้แฟนๆตามลุ้นต่อไปใช่ไหมคะ
ครับ ต่อไปพี่ว่าตัวพี่ว่าที่สำคัญคือเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันน่าติดตามหมดอะเนาะกับตัวแสดงที่มันจะเล่าเรื่องให้เราฟังทุกตัวมันจะ มีเหตุผลมีแนวทางในการ ที่เกิดเรื่องของแต่ละคนหมด ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างมันมี
ไม่อยากให้บอกว่าเครียดแต่โยว่ามัน
หมด เออ
เออ
เข้มข้น
เข้มข้นใช่
ใช่
มากกว่า
ใช้คำว่า
คือ
โย
เข้มข้น
ไอ้ความเครียดอ่ะมันอยู่ที่ตัวละครตัว
ว่าเข้มข้น
ใช่ใช่
เรามากกว่ากับการที่แบบว่า
อันนั้นคือตัวความเครียดของตัว
อ่า ตัวละครแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะใช่มันเป็นแนวสืบสวนสอบสวนที่แบบมีความเข้มข้นแล้วพอดูแล้วอยากรู้ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับคนนี้วะเกิดอะไรขึ้นต่อมากกว่า
แสดง แต่พอออกมาใช่มันไม่เครียดมันสนุก
แล้วก็โยก็เชื่อในฝีมือพี่แอลนะเพราะโยก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นแฟนละครพี่แอล
ครับว่า ครับ
โยมั่นใจว่าพี่แอลเนี่ยสามารถถ่ายทอดความดราม่า
อืม
ได้ออกมาดี
ครับ
มากๆเป็นหนึ่งคนที่แบบพยายามจะคอยติดตามดูละครที่พี่แอลทำตลอดว่าเอ้ยพี่แอลจะนำเสนอในรูปแบบไหนมุมมองไหน
แบบไหน
อืม
แล้วมีความกดดันเรื่องเรตติ้งไหมคะ เพราะว่าทุกคนก็มองว่ามันดูน่าจะแบบสร้างเรตติ้งให้กับช่อง
เรื่องเรตติ้งผม
โหโยนมาอย่างนี้
ไม่มั้งครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทำดีที่สุดผมว่าจริงๆนะ มันไม่สามารถอะไรที่จะมาบ่งบอกได้หรือวัดได้ว่าแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะนำเสนอละครที่อีกรูปแบบหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเออ
ครับ
มันก็
แปลกใหม่ด้วยแหละ
แบบใหม่อัน ฉะนั้นก็อยู่ที่คนดูตัดสินใจคนดูว่าผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าอันนี้แต่เราก็ไม่ได้คาดเดาอ่ะคือเราเพียงแต่ว่าเราทำงานเต็มที่ถ้าเกิดจะเห็นว่าทุกอย่าง production เต็มที่นักแสดงเต็มทุกอย่างทุกอย่างเต็มที่หมด การกำกับการแสดงของผู้กำกับหรืออะไรทั้งหมดหรือเดินเรื่องหมดทุกอย่างมันเต็มที่คือเราเต็มที่แล้ว อันนี้คือผลตอบรับจะเป็นไงอันนี้เราไม่สามารถที่จะบอกได้
ไม่คาดหวังด้วยถ้าสมมติว่าตัวเลขมันออกมาดีก็พวกเราก็ขอบคุณมากๆดีใจ
ไม่คาดหวังครับ ใช่
ครับ
มากๆค่ะ
เปิดมา EP 1จะเป็นยังไงคะ
รู้เรื่องเลย
เพราะต้องคนนี้เขาดูอยู่เขา
เออ
รู้เรื่องเลยตั้งแต่ต้นว่า
ดูแล้วคนเดียวพวกผมยังไม่ได้ดู
ไม่มีต้องมาอะไรทุกเปิดมาตอนหนึ่งจะรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วก็เรื่องก็จะเดินต่อไป
รู้เรื่องเลยแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคลายทั้งหมดในเรื่องแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่ครับ
เรื่องจะเดินเร็วพอสมควรครับอือฮึ
ฝากละครด้วยค่ะ
ฮะ
<laughs> อ่ะฝากละออน
ก็ผมฝากด้วยนะครับสำหรับบาปอยุติธรรมนะครับก็เป็นละคร อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็พูดได้เต็มปากเลยว่าแบบหนักที่สุด เป็นเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่หนักที่สุดในชีวิตของผมเหมือนกันแบบว่าทั้ง
จะอยู่ในความทรงจำ
ในทุกๆด้าน
ตลอดไปเป็นตำนานตลอดไป
มันจะเป็นตำนานของผมแบบคือมันเหนื่อยจริงๆแบบว่าแบบ เออ แล้วก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเจอกับเรื่องนี้คือทั้งตัวเนื้อเรื่องทั้งตัว character ที่ผมได้รับด้วยอะไรเงี้ยก็มันทุกอย่างมันสนุกไปหมดผมรู้สึกว่ามันสนุก enjoy ตั้งแต่เราอ่านบทตั้งแต่อ่านพล็อตตั้งแต่ฟังตั้งแต่พี่หนุ่มเล่าอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้ครับมันถูกซื้อมาจากที่ตุรกีครับเนื้อเรื่องมันจะมีความอินเตอร์ในระดับหนึ่งเลยแบบว่าลักษณะของพล็อตเรื่องการสืบสวนการเปิดปมคลายปมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องบาปอยุติธรรมด้วยค่ะก็ เหมือนกันค่ะ
หนักหนักไหม
หนักค่ะ <laughs> ค่อนข้างหนักพอสมควรก็ ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ ได้รับ character ที่มัน ต่างจากเรื่องอื่นๆแล้วก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่แปลกใหม่มากๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้แฟนๆติดตามชมกันว่า หนูจะ ทำ เล่นตัวละครปลายฝนออกมาได้ดีแล้วก็สมบทบาทขนาดไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
ครับ
พี่หนุ่ม
ครับก็อย่างที่ลุงบอกอะครับอย่างที่ผมบอกก็คือจริงๆผม ก็เต็มที่ผมในฐานะผู้จัดนะครับก็คือเต็มที่แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเราก็ดูความละเอียดทั้งหมดของไม่ว่าจะเป็นบทหรือว่า production การกำกับที่พี่แอลทำอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างก็เต็มที่ก็เลยอยากฝากเรื่องนี้ด้วย
เพลงพี่หนุ่มเพลงเพลงเพลง
แล้วก็เพล
มันมาก
งอะไรก็คัดสรรอย่างดีเยี่ยม
มันมากมันมาก
สองเพลงมีอะไรบ้างคะพี่หนุ่ม
ก็มี
ทางรอด
ทางรอด ก็เป็น คุณ
พี่คิวครับพี่คิววงฟลัว
คิววงฟลัวและร้องนะครับและอีกเพลงหนึ่งก็
น้องอิมเมจ
น้องอิเมจเป็นคนร้องครับผม
ครับ
ครับ
ฝากให้เราติด
ก็เพราะดีก็ฝากด้วยนะครับผมก็เต็มที่ครับ
อยู่กับต้องฟัง
โยว่าใครที่ชอบละครแอคชั่นนะคะเรื่องเนี้ยไม่น่าพลาด
อืม
แล้วใครที่ชอบละครดราม่าอยากเห็นฝีมือนักแสดงได้ปล่อยของโยว่าเชื่อเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่คุณจะได้เห็นเนี่ยพี่บอยปล่อยของจีน่าปล่อยของโยปล่อยของบอมปล่อยของโดยเฉพาะได้พี่แอลมากำกับเนี่ยโยว่าน่าดูค่ะน่าสนใจ
ฮะ
บอกแล้วค่ะ
ก็
คนปิดไง
จริงๆเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนที่รับมาตอนที่ผมอ่านบทกับตอนที่เล่นน่ะพูดตรงๆว่า ไม่ได้เหมือนอย่างที่คิดไว้เลย
อืมฮึ
เหมือนจริงๆตอนที่พี่แอลบีตอนแรกๆอ่ะ ตัวละครตัวเนี้ยผมมองเห็นเป็นอีกภาพหนึ่งไปเวิร์กช็อป ก็นึกว่าเป็นภาพนี้แต่พอไปเล่นจริงๆอ่ะวันแรกๆอ่ะคือผมเครียดหนักมากนะ
อ๋อเป็นทุกคนนะครับ
แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอกเลยว่า
ความรู้สึกนี้เป็นทุกคน
เป็นทุกคนแต่ว่าคือพอแบบสุดท้ายเราถ่ายทำกันมานานมากๆทั้งหมด90เท่าไหร่นะ
ครับพร้อมทั้ง
90กว่าคิว
90 กว่าคิว
โดนโควิดครั้งแรกด้วยที่ต้องหยุดไปนะครับเรื่องนี้ก็ใช้เวลาเป็นปีเนาะ
ใช่
เป็นปี
เราอยู่ด้วยกันเป็นปีอะครับ
90คิวประมาณ
ใช่คือสุดท้ายเราฝ่าฟันอะไรก็ตามเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าพอมันจบแล้วเนี่ยผมรู้สึกดีนะที่ว่าเราได้เล่นอะไรที่มันแบบมันไม่ใช่ตัวเราเลยแม้แต่น้อยอ่ะ
อืม
ผมเคยเล่นบทที่ข้ามเพศ เป็นนั่นเป็นนี่เป็นเยอะมากมาย ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีทางแบบเนี้ย ที่จะเล่น พี่แอลก็พาผมไปเล่นทางที่ก่อนจะเข้าซีนอ่ะ ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่แอลก็ให้เล่นเล่นเลยแล้วทุกอย่างก็เจออะไรใหม่ๆเวลาจะเข้าซีนหลายฉากเนี่ยผมกับพี่บอยคือเราจะไม่คุยกันแต่ว่าจะมองส่งอารมณ์มันก่อน เวลาผมอ่านบทผมคิดว่าจะเล่นอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอเจอหน้าเซตอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมัน feel แบบโคตรดีเลยแล้วสุดท้ายเล่นกับพี่บอยผมบอกเลยว่าแบบดีมากเลยอะแต่พูดไปมันก็จะซึ้งๆผมก็จะรู้สึกแบบมัน <laughs> ผมไม่ใช่เป็นหนังวายกับพี่บอยนะตอนนี้ <laughs> แต่มันดีจริงๆมันดีจริงๆก็สุดท้ายผ่านความเครียดมาถ้าเกิดได้คนดูดูนิดนึงก็จะเป็นกำลังใจนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
ครับ
ค่ะ
ะ
โอเคเรียบร้อย